เรียนชีวิตเอเฟโซตอนที่ห้าสิบห้าพระคริสต์ในสามช่วงเวลา เอเฟโซบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบเจ็ดได้นำเสนอให้เรารู้จักพระคริสต์ในสามช่วงเวลา ในข้อยี่สิบห้ากล่าวว่าพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและได้สละพระองค์เองเพื่อคริสตจักร ในข้อนี้เรามองเห็นพระคริสต์ในช่วงเวลาที่เป็นเนื้อหนัง ข้อยี่สิบหกกล่าวถึงพระคริสต์ที่ทรงแปรสภาพคริสตจักรให้บริสุทธิ์โดยทรงชำระล้างคริสตจักรด้วยน้ำในพระคำ ในข้อนี้มีพระคริสต์ในช่วงเวลาที่เป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต สุดท้ายช่วงเวลาที่สามของพระคริสต์ก็ถูกเปิดเผยไว้ในข้อยี่สิบเจ็ดซึ่งกล่าวถึงการที่พระคริสต์ทรงถวายคริสตจักรแด่พระองค์เองในเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมา ดังนั้นในช่วงเวลานี้พระคริสต์ก็จะเป็นเจ้าบ่าวที่มารับเจ้าสาวของพระองค์ ในสามช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่หนึ่งอยู่ในอดีตช่วงเวลาที่สองอยู่ในปัจจุบันและช่วงเวลาที่สามอยู่ในอนาคต ในช่วงเวลาที่หนึ่งพระคริสต์คือพระผู้ไถ่ ในช่วงเวลาที่สองพระองค์คือพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตและในช่วงเวลาที่สามพระองค์จะเป็นเจ้าบ่าว ในข่าวสารตอนนี้เราจะมาพิจารณาถึงบางประเด็นที่อยู่ในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ แม้ข้าพเจ้าอยากจะชี้ให้เห็นก่อนว่าสิ่งที่เราสนใจนั้นไม่ใช่หลักธรรม ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจต่อหลักธรรมมากจนเกินไป แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมองเห็นว่าพระคริสต์ที่เรามีนั้นช่างดีเลิศยิ่งนัก จากนั้นก็ต้องมาประสบการณ์และรับสุขพระองค์ให้มากยิ่งขึ้น มนุษย์พระเจ้า แม้พระคริสต์จะทรงเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ก็ไม่เพียงเป็นพระเจ้าเท่านั้น ถ้าพระองค์เป็นพระเจ้าเพียงอย่างเดียวแล้วพระองค์ก็ไม่อาจเป็นพระคริสต์ของเราได้ ในการที่จะเป็นพระคริสต์ต่อเราได้นั้นพระองค์ต้องผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง โดยการกลายเป็นเนื้อหนังพระคริสต์ก็ทรงกลายเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อเลือดและกระดูก การที่พระเจ้าทรงสวมใส่นิสัยของมนุษย์เช่นนี้ช่างเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งนัก พระเจ้าของเราไม่เพียงเป็นพระเจ้าเท่านั้นพระองค์ยังกลายเป็นมนุษย์พระเจ้าอยู่ในพระคริสต์ด้วย ในเนื้อหนังนี้เองที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อเรา ถ้าพระองค์ไม่ทรงสละพระองค์เองในฐานะมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อหนัง เราก็ไม่มีทางที่จะได้รับพระองค์เลย เราไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นเนื้อหนัง เหล่าทูตสวรรค์ถึงจะเป็นวิญญาณ พระเจ้าไม่ทรงมุ่งหมายให้เรากลายเป็นวิญญาณเหมือนกับเหล่าทูตสวรรค์ สิ่งที่พระเจ้าสนพระทัยไม่ใช่ทูตสวรรค์แต่เป็นมนุษย์ที่อยู่ในรูปกายเนื้อหนัง ไม่มีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้ามากไปกว่ามนุษย์ที่อยู่ในรูปกายเนื้อหนัง บางครั้งเราอาจเสียใจที่เราอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง แต่ถ้าเรามองดูตัวเองจากมุมมองของพระเจ้า เราจะตระหนักว่า เนื้อหนังก็ยังมีด้านบวกอยู่อย่างหนึ่ง ตามเฮบรายบทที่สอง พระคริสต์ไม่ได้เสด็จมารับสภาพอย่างทูตสวรรค์ แต่พระองค์ทรงมีส่วนในเลือดและเนื้อ ในวงเล็บเนื้อหนัง ยิ่งกว่านั้น โยฮันบทที่หนึ่งยังกล่าวว่า พระคำซึ่งก็คือพระเจ้าและอยู่กับพระเจ้านั้น ได้กลายเป็นเนื้อหนัง ในวงเล็บข้อสิบสี่ ข้อลับลึกแห่งธรรมนั้นช่างยิ่งใหญ่นัก คือที่พระเจ้าทรงเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนัง ในวงเล็บหนึ่งติโมเธียวบทที่สามข้อสิบหก พระเจ้าไม่อาจเป็นที่ประจักษ์ในเหล่าทูตสวรรค์ได้ พระองค์ทรงเป็นที่ประจักษ์ได้ในเนื้อหนังเท่านั้น ส่วนของทูตสวรรค์จึงได้แต่เฝ้าดูการเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าที่อยู่ในเนื้อหนังเท่านั้น พระคำได้กลายเป็นเนื้อหนัง และพระเจ้าก็ทรงเป็นที่ประจักษ์ในเนื้อหนัง ถูกแล้วที่เราต้องปรับโทษเนื้อหนังที่มีบาป แต่เนื้อหนังก็มีด้านดีอยู่อย่างหนึ่ง เราไม่ใช่วิญญาณเหมือนอย่างเหล่าทูตสวรรค์ แต่เราเป็นเนื้อหนัง พระคริสต์ของเราไม่ได้ทรงกลายเป็นวิญญาณอย่างทูตสวรรค์ แต่พระองค์ทรงกลายเป็นเนื้อหนัง พระคริสต์ผู้ได้สละพระองค์เองเพื่อเรา ก็คือพระเจ้าที่ทรงกลายเป็นเนื้อหนัง ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงสวมใส่นิสัยของมนุษย์ เราก็ไม่มีทางต้อนรับพระองค์เข้าสู่ภายในของเราได้ พระคริสต์ที่เรายึดเป็นตัวตนของเรานั้น ทรงเป็นมนุษย์พระเจ้า เราไม่มีทางต้อนรับพระเจ้าเข้ามาโดยตรงได้อยู่แล้ว เราจะต้อนรับพระเจ้าเข้าสู่ตัวเรามาเป็นชีวิตและตัวตนของเราได้ ก็ต่อเมื่อพระองค์ทรงกลายเป็นมนุษย์พระเจ้าแล้วเท่านั้น ชีวิตมนุษย์ที่ถูกต้อง คริสเตียนบางคนคิดว่าการประพฤติตัวราวกับว่าเขาเป็นทูตสวรรค์นั้น เป็นเรื่องที่สมควรปฏิบัติ พวกเขาจึงพยายามดำเนินชีวิตเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าการดำเนินชีวิตเช่นนี้เป็นสิ่งที่ผิดปกติ พระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ลูกของพระองค์ไปเลียนแบบทูตสวรรค์ ตรงกันข้าม พระองค์ทรงประสงค์ให้ลูกของพระองค์เป็นมนุษย์ที่แท้จริง ทุกอวัยวะในคริสตจักรควรมีสภาพมนุษย์ที่แท้จริง ด้วยเหตุนี้ เอเฟโซซึ่งเป็นหนังสือที่กล่าวถึงคริสตจักร จึงเอ่ยถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างภรรยากับสามี ระหว่างลูกกับพ่อแม่ ระหว่างทาสกับนาย ในการที่จะมีชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง เราก็ต้องมีชีวิตมนุษย์ที่ถูกต้อง พระคริสต์ที่เราได้รับไว้และได้มานั้นไม่ใช่ทูตสวรรค์หรืออะไรที่อยู่ในสวรรค์ แต่เป็นมนุษย์พระเจ้า พระองค์ทรงสละพระองค์เองแก่เราในฐานะมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อหนัง ยิ่งกว่านั้นที่พระองค์สามารถเข้ากับสถานการณ์ของเราและสนองความต้องการของเราได้นั้น ก็เพราะพระองค์ทรงอยู่ในฐานะของมนุษย์ พระองค์ทรงสวมใส่นิสัยของมนุษย์ก็เพื่อจะทรงเป็นเหมือนเรา บัดนี้พระองค์ก็ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา ในฐานะชีวิตและตัวตนของเรา เพื่อจะทรงปรากฏออกมาจากภายในเรา เมื่อพี่น้องหญิงคนหนึ่งยึดพระคริสต์เป็นตัวตนในการนอบน้อมต่อสามีของเธอ การนอบน้อมของเธอก็จะมีสง่าราศี คือเต็มไปด้วยความเที่ยงแท้ของพระคริสต์ที่ดำเนินชีวิตออกมาจากภายในของเธอ ทำนองเดียวกัน เมื่อพี่น้องชายคนหนึ่งยึดพระคริสต์เป็นตัวตนในการรักภรรยาของเขา พระคริสต์ก็จะถูกสำแดงออกมาในความรักที่เขามีต่อเธอ พระคริสต์สามารถเป็นที่ประจักษ์เช่นนี้ได้ ก็เพราะพระองค์ได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อเราในฐานะที่ทรงเป็นมนุษย์พระเจ้า พระวิญญาณผู้ทำการตรัส ตามเอเฟโซบทที่ห้าข้อยี่สิบหก พระคริสต์ทรงสละพระองค์เองเพื่อคริสตจักร เพื่อจะแปรสภาพคริสตจักรให้บริสุทธิ์โดยการชำระล้างของน้ำในพระคำ หลังจากที่องค์พระเยซูเจ้าได้สละพระองค์เองเพื่อเราในเนื้อหนังแล้ว พระองค์ก็ทรงเป็นขึ้น ในการเป็นขึ้น พระองค์ทรงกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ในวงเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่สิบห้า ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต พระองค์ก็คือพระวิญญาณผู้ทำการตรัส ทุกคำที่พระองค์ตรัสคือพระคำที่มาชะล้างเรา จับในภาษากรีกที่แปลว่าพระคำซึ่งอยู่ในข้อยี่สิบหก ไม่ใช่โลโกส ซึ่งหมายถึงพระคำในยามปกติ แต่เป็นเรมา ซึ่งหมายถึงพระคำในยามฉับพลัน เป็นพระคำที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่เราในปัจจุบัน ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงเงียบเฉย แต่พระองค์ตรัสอยู่เสมอตลอดเวลา ถ้าท่านยึดพระองค์เป็นตัวตนของท่าน ท่านจะพบว่าพระองค์ทรงปรารถนาที่จะตรัสอยู่ภายในท่านมากเหลือเกิน บรรดารูปเคารพนั้นเป็นใบ้ แต่พระคริสต์ผู้อาศัยอยู่ภายในนั้น ตรัสอยู่ตลอดเวลา คนที่ยึดพระคริสต์เป็นชีวิตและตัวตนของเขา จึงไม่มีใครที่ยังสามารถนิ่งเงียบต่อไปได้ ในทางกลับกัน เขาจะถูกพระคริสต์บังคับให้พูด เมื่อข้าพเจ้าทำการหล่อเลี้ยงลูกของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ประสบการณ์กับพระคริสต์ที่ตรัสอยู่ภายในข้าพเจ้า ในโยฮันบทที่หกข้อหกสิบสาม องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า ถ้อยคำซึ่งเราได้กล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้น ก็เป็นวิญญาณและเป็นชีวิต จับในภาษากรีกที่แปลว่าถ้อยคำในข้อนี้ใช้คำว่าเรมา ซึ่งหมายถึงพระคำที่ตรัสออกมาในยามฉับพลันและเป็นปัจจุบัน ไม่เหมือนกับโลโกส ซึ่งเป็นพระคำในยามปกติ เหมือนในบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ในฐานะพระวิญญาณผู้ทำการตรัส องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสเรมาแก่เรา ทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสก็คือวิญญาณ ถ้าวันแล้ววันเล่า ภายในเราก็ไม่มีการตรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าเลย นั่นเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าภายในตัวเรามีปัญหาแล้ว ถ้าไม่มีการตรัสไม่มีเรมา ก็แสดงว่าพระวิญญาณนั้นหายไปจากประสบการณ์ในความเป็นจริงของเราแล้ว เพราะจริงๆแล้วการตรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือพระวิญญาณนั้น ตราบใดที่เรามีพระคำที่เป็นปัจจุบันขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็มีพระวิญญาณนั้น มีพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต เราแยกพระคริสต์ซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต กับการตรัสของพระองค์ออกจากกันไม่ได้ การสถิตอยู่ของพระองค์ก็อยู่ในการตรัสของพระองค์นี้เอง เรารู้ได้อย่างไรว่าพระคริสต์ผู้เป็นตัวตนของเรายังสถิตอยู่กับเรา เรารู้ได้โดยการตรัสของพระองค์นี้เอง ถ้าเราไม่มีการตรัสของพระองค์อยู่ภายในเราเลย ก็แสดงว่าเราไม่มีการสถิตอยู่ของพระองค์ แต่ถ้าเราหันสู่พระองค์ เอาจริงเอาจังกับการยึดพระคริสต์เป็นชีวิตและตัวตนของเรา การตรัสของพระองค์ก็จะเริ่มกลับมาอีก การตรัสของพระองค์ก็คือพระคำที่มีชีวิต พระคำที่มีชีวิตคือพระวิญญาณนั้น และพระวิญญาณนั้นก็คือตัวของพระคริสต์ผู้อัศจรรย์ของเรานั่นเอง ในฐานะพระวิญญาณผู้ทำการตรัส พระองค์ช่างจริงแท้ ใกล้ชิดสนิทสนม เป็นทัศนะภายในและเป็นจริงในทางปฏิบัติยิ่งนัก การชำระและการเปลี่ยนแปลงแบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า พระวิญญาณนี้คือน้ำที่ใช้ชะล้างเรา พระวิญญาณนั้นยิ่งตรัส เราก็ยิ่งได้รับการชะล้าง รับการชำระ ทุกครั้งที่พระองค์ตรัสอยู่ภายในเรา เราก็ควรได้ประสบการณ์ต่อการชำระ การชำระนี้เป็นการชำระแบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า ซึ่งได้ขจัดสิ่งเก่าแก่ทิ้งไป และเอาสิ่งใหม่มาแทนที่ นี่ช่างแตกต่างกับบางสิ่งที่เป็นแค่การชำระทางภายนอกยิ่งนัก โดยการชำระทางภายในแบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่าเช่นนี้ เราจึงมีการเปลี่ยนแปลง โดยการชำระแบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่าที่มาจากการตรัสของพระคริสต์ซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต เราจึงจะเปลี่ยนไปจริงๆ คือได้รับการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางภายในเช่นนี้ได้เกิดขึ้นภายในเราในชีวิตคริสตจักร จึงไม่จำเป็นต้องมีการแก้ไขกันทางภายนอก แนวทางของพระเจ้าที่อยู่ในแผนการบริหารของพระองค์นั้น ไม่ใช่การเปลี่ยนเราทางภายนอก แนวทางของพระองค์คือการที่พระคริสต์ทรงสละพระองค์เองแก่เรา จากนั้นก็เสด็จเข้าสู่ภายในเรา ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ในความเป็นจริงแล้ว การสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เป็นหนึ่งกับการตรัสของพระองค์ ทุกครั้งที่พระองค์ตรัส เราก็ตระหนักถึงการสถิตอยู่ของพระองค์ ซึ่งอยู่ภายในเราได้ การตรัสของพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตซึ่งอยู่ภายในก็คือน้ำที่มาชำระสิ่งที่เราเป็นทางภายนอก น้ำที่ชำระนี้ยังนำเอาองค์ประกอบใหม่เข้าสู่ภายในเราเพื่อมาแทนที่องค์ประกอบเก่าที่อยู่ในนิสัยและสันดานของเรา การชำระแบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่านี้เป็นเหตุให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างจริงแท้ การเปลี่ยนไปนี้เองก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เราเอ่ยถึง การแก้ไขทางภายนอกไม่มีคุณค่าใดๆ สิ่งที่จำเป็นต่อคริสตจักรคือการชำระแบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่าทางภายใน ซึ่งมาจากการยอมให้พระคริสต์ซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต มาเป็นชีวิตและตัวตนของเรา พระคริสต์ที่อยู่ในข้อ ยี่สิบหก ไม่ใช่พระคริสต์ที่อยู่ในช่วงเวลาที่เป็นเนื้อหนัง แต่เป็นพระคริสต์ในช่วงเวลาที่เป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่า พระวิญญาณผู้ประทานชีวิต คือพระวิญญาณผู้ทำการตรัส การตรัสของพระคริสต์คือพระวิญญาณนั้น คือการสถิตอยู่ของพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ถ้าเราเคารพการตรัสของพระวิญญาณนั้นซึ่งอยู่ภายในเรา การตรัสของพระวิญญาณนั้นก็จะกลายเป็นน้ำที่มาชำระ ทำให้เราหมดจด แบ่งแยกเราให้บริสุทธิ์ และหล่อเลี้ยงเราด้วยองค์ประกอบของพระคริสต์ องค์ประกอบนี้จะมาแทนที่และขจัดองค์ประกอบเก่าๆของเรา และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เช่นนี้เราจึงได้รับการชำระจนหมดจดและแบ่งแยกบริสุทธิ์ ขณะเดียวกันเรายังได้ประสบการณ์ต่อภาคปฏิบัติจริงของชีวิตคริสตจักรด้วย ไม่ใช่การแก้ไขทางภายนอก แต่พระคริสต์ทรงเป็นชีวิตและตัวตนของเรา สมมติว่าพี่น้องชายสองคนดำเนินชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านพักพี่น้องชาย แล้วมีปัญหากัน คนหนึ่งจึงไปขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสท่านหนึ่งของคริสตจักร ขณะที่อีกคนหนึ่งก็ไปสามัคคีธรรมกับพี่น้องหญิงที่สูงอายุ ผู้อาวุโสอาจบอกพี่น้องคนนั้นว่า ในชีวิตคริสตจักรนั้น ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอดทน ส่วนพี่น้องหญิงที่สูงอายุก็บอกพี่น้องชายอีกคนหนึ่งว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงวางเขาไว้ในสถานการณ์อย่างนั้น เพื่อให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนบางอย่าง คำแนะนำเหล่านี้อาจเป็นแค่การพูดคุยทางศาสนาเท่านั้น ถ้าพี่น้องชายสองคนนี้พยายามทำตาม พวกเขาจะมีปัญหาหนักยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายทั้งสองก็อาจเลือกที่จะย้ายออกจากบ้านพักพี่น้องชาย หรืออาจถึงกับไปจากชีวิตคริสตจักรเลยก็ได้ ในชีวิตคริสตจักรนั้นไม่จำเป็นต้องมีการแก้ไขทางภายนอก แต่ชีวิตคริสตจักรคือการดำเนินชีวิตที่เราทุกคนล้วนยึดพระคริสต์เป็นชีวิตและตัวตนของเรา ทั้งผู้อาวุโสและพี่น้องหญิงที่สูงอายุจะต้องช่วยให้วิสุทธิชนทั้งหลายตระหนักถึงความจำเป็นที่พวกเขาจะต้องยึดองค์พระเยซูเจ้าเป็นตัวตนของเขา ถ้าวิสุทธิชนทุกคนทำอย่างนี้ยิ่งมาก พวกเขาก็จะยิ่งมีประสบการณ์ต่อการตรัสของพระคริสต์ ซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต การตรัสนี้ก็จะเป็นน้ำที่มาชำระ มาทำให้เขาหมดจด น้ำนี้จะทำให้องค์ประกอบของพระคริสต์ได้แผ่ออกไปทั่วทั้งตัวเขา และจะขจัดความเก่าแก่ทิ้งไปทั้งหมดด้วย ในที่สุดพี่น้องทั้งสองคนในตัวอย่างข้างต้น ก็จะไม่ถูกรบกวนจากปัญหาที่มีต่อกันอีก แต่จะเติบโตขึ้นด้วยกัน และถูกก่อสร้างเข้าด้วยกัน นี่คือชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง โอ้เราทุกคนล้วนจำเป็นต้องได้รับการชำระทางภายใน ซึ่งเป็นการชำระให้หมดจดที่จะมาเปลี่ยนแปลงเรา สิ่งที่ข้าพเจ้านำมาหล่อเลี้ยงท่านในข่าวสารตอนนี้ เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายปีในชีวิตคริสเตียนและในชีวิตคริสตจักร ข้าพเจ้าคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับคำสอนนานาประการที่เกี่ยวกับชีวิตทางภายใน การแบ่งแยกบริสุทธิ์ และการอยู่ฝ่ายวิญญาณ แม้ข้าพเจ้าจะนำคำสอนเหล่านี้ไปปฏิบัติตาม แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยได้ผล หลายคนก็สามารถเป็นพยานได้ว่า แม้เราจะพยายามปฏิบัติตามคำสอน เกี่ยวกับการแบ่งแยกบริสุทธิ์ และการอยู่ฝ่ายวิญญาณที่เราได้อ่าน แต่สิ่งที่เราอ่านไปกลับไม่ได้ผลในประสบการณ์ของเราสักเท่าไหร่ เมื่อล้มเหลวและผิดหวัง หลายคนจึงเชื่อว่าการที่เราจะมีชีวิตคริสตจักรอย่างถูกต้องในวันนี้ คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พวกเขาอ้างว่าต้องรอจนถึงยุคหน้าก่อน ถึงจะมีชีวิตคริสตจักรอย่างถูกต้องได้ โดยพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจึงสามารถเป็นพยานได้ว่า ชีวิตคริสตจักรที่เป็นของแท้นั้น คือเรื่องที่เป็นไปได้ เราไม่ได้ดำเนินชีวิตคริสตจักรด้วยการพยายามทำตามคำสอนทางภายนอก แต่โดยการยึดพระคริสต์เป็นชีวิตของเรา และตัวตนของเรา อย่างนี้เราถึงจะรับสุขและมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะพระวิญญาณผู้ทำการตรัสและประทานชีวิตได้ เรารับสุขการตรัสที่มาชำระเรา เปลี่ยนแปลงเราและทำให้เราเติบโตขึ้น เมื่อเราเติบโตในชีวิต เราก็จะถูกก่อสร้างเข้าด้วยกันกับผู้อื่นอย่างอัตโนมัติ ในการก่อสร้างเช่นนี้จะไม่มีช่องว่างให้เกิดการแตกแยก หรือการโต้แย้งกันในเรื่องความเห็นและหลักธรรม เราทั้งหลายที่อยู่ในคริสตจักรในลอสแอนเจลิสสามารถเป็นพยานได้ว่า สิ่งที่เราใส่ใจนั้นไม่ใช่ความเห็น คำแนะนำ หรือข้อเสนอแนะใดๆทั้งนั้น เราสนใจแต่การยึดพระคริสต์เป็นชีวิตของเรา และเป็นตัวตนของเราในการพูด เราให้ความล้ำค่าต่อการตรัสของพระองค์ เพราะการสถิตอยู่ของพระองค์ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ก็อยู่ในการตรัสของพระองค์ โดยการตรัสพระองค์ก็ทรงชำระเรา ทรงทำให้เราหมดจด และทรงแบ่งแยกเราให้บริสุทธิ์ ในที่สุดตำหนิและรอยย่นทั้งปวง ก็จะถูกชีวิตกลืนหายไปจนหมด คริสตจักรที่มีสง่าราศี ด้วยการตรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ภายในเรา ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต เราก็จะกลายเป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศี คือคริสตจักรที่แยกบริสุทธิ์และปราศจากด่างพร้อย วันนี้เรากำลังรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมา เพราะเรารู้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะถวายเราให้แด่พระองค์เอง เป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศี คือแยกบริสุทธิ์และปราศจากด่างพร้อย ในเวลานั้นเราจะมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในช่วงเวลาที่สาม เป็นเจ้าบ่าวที่เสด็จมาเพื่อเจ้าสาวของพระองค์ แต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้น เราจำเป็นต้องยึดพระคริสต์เป็นตัวตนของเราทุกวัน และรับการชำระ การทำให้หมดจด และการแบ่งแยกบริสุทธิ์ โดยการตรัสของพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต เช่นนี้เราก็จะเปลี่ยนไปแบบสิ่งใหม่ทดแทนสิ่งเก่า ซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิต อันเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตคริสตจักร จบตอนที่ ห้าสิบห้า พระคริสต์ในสามช่วงเวลา จากหนังสือบทเรียนชีวิตเอเฟโซ โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า